สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone รุ่นที่เป็นกล้องแบบนูนๆแบบนี้นะครับในส่วนตัวผมได้ใช้เป็น สิบสาม Pro ก็จะมีความกังวลนะครับว่าตัวเลนส์เนี่ยมันยื่นออกมานะครับถึงแม้ว่าเราจะใส่เคสเนี่ยมันก็เป็นห่วงนะครับถึงเขาจะบอกว่าตัวนี้มันกันรอยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราก็ใส่กระเป๋าใส่โดนนู่นโดนนี่นะเราก็กลัวว่าตัวเลนส์กล้องจะเป็นรอยนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อตัวนี้มาครับ ก็เป็นกระจกกันรอยสำหรับกล้อง iPhone นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นของ HiShield นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับราคาประมาณร้อยกว่าบาท ตัวนี้เนี่ยใช้ได้กับทั้ง iPhone 13 pro นะครับแล้ว สิบสาม Pro Max นะครับ ข้างในก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นผ้าสำหรับทำความสะอาดเลนส์กล้องก่อนที่จะติดเข้าไป ลักษณะเป็นแบบนี้นะตัวนี้เป็นตัวปิดแบบชิ้นเดียวเลยนะครับแปะเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเรามาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะ ตัวนี้เขาก็จะแถมเป็นตัวแปะสำหรับนำฝุ่นออกนะครับแล้วก็มีตัวเป็นแผ่นแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีเป็นผ้าสำหรับเช็ดอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราเรามาติดกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะติดได้ไหมนะช่วงหลังมาเนี่ยนะผมก็จะติดพวกกระจกกันรอยเองนะครับเพราะว่ากระจกกันรอยของ iPhone มันแตกบ่อยอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปจ้างร้านติดเนี่ยมันก็จะเปลืองมากขึ้นหลายเท่าเลยนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไปจ้างร้านติดก็แพงเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องเป็นยังไงนะก็แบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นไอเดียนะครับว่าเราจะติดเองได้ไหมนะ ไม่น่ายากนะครับ เราก็ลองส่องดูนะครับว่ายังมีฝุ่นอยู่ไหมนะ อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้นะจะมีฝุ่นเข้าไปนิดหน่อยนะครับเราขอแค่ว่าเลนส์เราปลอดภัยก็พอแล้วนะ ที่ว่าเราก็มาลองแกะตัวนี้เลยครับติดในลักษณะนี้นะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นกาวนะครับ ระวังมือไป อยู่ข้างใต้นะครับก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือได้ ก็แปะลงไปเลยนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะลักษณะเนี่ยมันก็จะนูนออกมาเป็นแผ่นเดียวแบบนี้นะครับ สรุปว่าก็ติดเองไม่ยากนะครับ ทีนี้ผมก็อุ่นใจละเวลาเราใส่กระเป๋าใส่อะไรเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะ แต่ถ้าที่ผมสังเกตดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าเคสของเราที่เราใช้เนี่ยมันมันรองรับหรือเปล่านะครับ ผมว่าเคสบางตัวอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ หลังจากที่ผมได้ติดแล้วนะครับ ก็เอาไปถ่ายมาเนี่ยก็แยกไม่ออกนะครับ ว่ามันต่างจากตอนที่ยังไม่ติดยังไงนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ ส่วนตัวนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะเทอะทะนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ชอบความเทอะทะเนี่ยก็อาจจะ ต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบความที่มันเป็นแผ่นเดียวแล้วมันทนนะครับ เพราะว่าผมเคยติดที่มันเป็นแบบแยกนะครับ แล้วมันชอบหลุดนะครับ พอมันเป็นแผ่นเดียวเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงมากกว่า หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับฟิล์มติดกล้องสำหรับกันรอยนะครับของ HiShield ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อนะครับ ผมทิ้งลิงก์ร้านที่ผมสั่งซื้อไว้ข้างใต้วิดีโอแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ สวัสดีครับ